พร้อมแล้วค่ะ
ต้องเก็บ
เริ่มเลยค่ะ
ไม่ใช่
เรือหลังกาต้อง
เต้นเลยค่ะ
มาปักนอนปัก
เราด้วยไปน่ะเราไม่ร้อน
เหลืองไม่ได้
สายก้นสายก้นเร็วสายก้นยังไง
ใช้นี่ก้น
ยังไง
เจ็ดสิ
สายก้นดีๆเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่นี้
ใช้ด้านซีดี วิดีโอ
เชี่ยนี่
หันตุ๊ดมาแรงๆดิ โยกหัวด้วยโยกหัวด้วย ตีลังกาดูซิตีลังกาตีลังกาให้พี่หญิงดูหน่อย
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ
ช้างมาป่า
ตีลังกาอีก เอาไหว้พระให้พี่หญิงดูไหว้พระให้พี่หญิงดูไหว้พระไง
เอาเร็วๆหมิง
ไหว้พระไง ไหว้พระให้พี่หญิงดู
เจ้าเชียงหลีพี่หญิงดูเร็ว
ไหว้พระให้พี่หญิงดูเร็ว ซินซินไหว้พระให้พี่หญิงดู ไหว้พระให้พี่หญิงดูทำยังไง
แม่ ดูละดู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 
เอาไหว้พระให้พี่หญิงดูเร็ว
ไม่พลาดแบบไหนลูก
ไหว้พระให้พี่หญิงดู ไม่เก่งเลยงั้นพี่ไปนอนแล้วนะไม่ถ่ายให้แล้ว
อีชอบหมานะนะนะ
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม
นอนได้แล้วค่ะดึกแล้วค่ะ ง่วงนอนหรือยัง
น้องหมาน้อยได้หมดทำอะไรอีก
ง่วงนอนหรือยัง
ปิดไปไปตามใจเด็กไป กินน้ำไหมกินข้าวไม่กินน้ำสิเมื่อกี้กินไหมน้
กิน
ำกินข้าวสั้น
พาบาอุดดูสิ บาอุด กาบกาบกาบเอ้ยยาวไหนดูฟันที่ฟันสวยไหมให้พี่หญิงดูฟันน้องหน่อย จุ๊บพี่หญิงหน่อยพี่หญิงน้องจำพี่หญิงได้ไหม พี่หญิงอ้วนหรือผอม พี่หญิงอ้วนไหม
ไม่อ้วน
พี่หญิงสวยไหม
ไม่สวย
พี่หญิงสวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะ
พี่หญิงน่ารักไหม
ไม่น่ารักค่ะ
พี่หญิงอ้วนไหม
ไม่อ้วนค่ะ
พี่หญิงผอมไหม
ไม่ผอมค่ะ
พี่หญิงหุ่นดีไหม
ไม่ค่ะ
พี่หญิงฉลาดไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
พี่หญิงฉลาดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ดังๆพี่หญิงโง่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่พ่อค่ะ
พี่หญิงโง่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> คิดถึงพี่หญิงไหมคะ
ไม่คิดถึง
ทำไมอ่ะ พี่หญิงอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
สิง
ที่โดนท
ใช่เหรอ
สิง
พี่หญิงอยู่ที่ไหนคะ
สิง
ำด้วยโดนท
ง่วงนอนหรือยังคะ
ไม่ว่าน้องค่ะ
ดึกแล้วนะคะ
ไม่ถึงค่ะ
5 ทุ่มแล้วค่ะ
ไม่ค่ะ
ดึกแล้วค่ะ
ไม่
เดี๋ยวหนูจะโดนตีนะคะ
ไม่
การตีแหละ
ตีนะตีแล้วนะ ตีนะ ตีนะ โอ้ยแม่